E A G L E Go Eagle Go Eagle และนะฮะก็มีทีมนะฮะนี่คือขบวนพาเหรดนะครับ ขบวนถือธงต่างๆนะครับ
ชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาชู ขอเสียงดังๆให้โฟร์เจมีไนน์และฟลุ๊ควรณิตหน่อย
ยิ่งใหญ่มากๆครับ Shadow Eagle นะครับ
คึกคักตื่นเต้นมากๆค่ะนะในวันนี้นะคะเติมพลังให้กับทีม Shadow Eagle กันสุดๆเลย
กันว่าบาสเกตบอลของเรานะกติกาเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ เราจะแข่งขันนะคะทั้ง
โทษ
และยิ้มแย้มนะครับต้นเกมยังยิ้มแย้มกันอยู่นะฮะ
แน่
ยังยิ้มแย้มกันอยู่ในต้นเกมนะฮะ
หลังเกมจะเป็นผินแย้มแล้ว
การแข่งขัน
นี่โอ้โห
มาร์คเข้าในมา
ปอนยังไงปอน
เอาละแม่ยังเก็บได้อยู่ครับ มาร์คยิงซ้าย
ยังมันอยู่
แป๊บนึงนะคะ ขอปล่อยแป๊บหนึ่งไม่กลางละ กติการถโรงเรียนต้องมาวัดละ
ขอปล่อยเชือกแป๊บเดียวครับไป
กระดิ่ง รอบแรกนะคะได้แก่ Shadow Eagle คุณฟอส ช่วงเวลาโมเมนต์น่ารักน่ารักก็ต้องเก็บภาพไปบ้าง
เขียวอยู่ครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับให้เตเล่นบ้างให้เตเล่น วาคิน โอ้ย
เฮ้ยอย่าสั่งนี่อย่าสั่งนี่จะยืนตรงนี้
พร้อมมากครับผม พร้อมที่จะทำประตูพี่ณนนท์นะครับผม แต่ว่า เขาโม้ไปเยอะอะไรเงี้ยว่าไม่มีใครสามารถยิงเขาได้อะไรเงี้ยผมจะเป็นคนแรกที่ยิงเขาครับ
เป็น Shadow Eagle คุยกันก็วางแผนกันนี้นั่นนู่นนะคะ ฝั่ง Lightning Cheetah ถ่ายรูปก่อน จะได้มีลง IG เดี๋ยวถ่ายรูปนะ นะคะอ่ะกติกาฟุตซอลของเราค่ะ คุณเลโอขานะคะ กติกานะ
เจ๊เร็วเจ๊เร็วอยากยิงด้วย
เอาเคลียร์บอล
เริ่มแล้วครับ
ไปเข้าตัง
เริ่มแล้วนะครับ
เจไม่ได้เจไม่ได้นะ
ลูกบอลเฮ้ย ยังลงไป
เชียร์
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น และ ไม่ได้
วินนี่วินนี่
ส่งให้มิกซันไปเข้าไป
มิกมิก เฮ้ยเฮ้ย นนนท์เปิดมาวินเมทาวินโอ้ โหวินเมทาวินนะครับหนีบบอลนะครับวินเมทาวินมองซ้ายมองขวาวินลงหนึ่งวินติดมาได้
เหนียวมาก
เดียว
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นเฟิร์ส
โอ้โห
ใครทำอะไรเฟิร์ส
จาก
ใครทำอะไรเฟิร์ส
ท่าทางเนี่ยต้องโดนบ้องหูแน่นอนนะ
เฟิร์สโดนอะไรฮะเฟิร์สอ๋อวินทำเหรอ ไม่เป็นไรวินน้องรักพี่
โอ้แล้วเวลาเหลือนิดเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยอีก5 นาทีเท่านั้นนะครับ
อีก5 นาทีตาม2ลูกนะครับ
สตางค์
สตางค์
ตามมาตรงนี้ยังได้อยู่สตางค์
สตางค์
โอ้โห ยังไม่ออกนะครับ ดำครับดำครับการออกบอลเสื้อดำครับ
นนท์เล่นเองนนท์เปิดสวยมามิก
เลี้ยงเลยแล้ว
วินเนอร์ของเรานะฮะกับกีฬาบาสเกตบอลครับ
คุณเตตะวันหวังว่าจะหายเครียดแล้วนะคะ เหมือนนักกีฬาจริงๆเลยอ่ะ
น้องโบ๊ทนะครับ
60 นาที GMMTV STARLYMPIC ในปีแรกค่ะครองถ้วยร่วมกันค่ะทั้ง Shadow Eagle และ Lightning Cheetah